สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายเทพก็มีงาน เนาะค่ะงานด่วน <laughs> งานด่วนด่วนพอสมควรเนาะค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะมาสอยเนาะค่ะก็เป็นเสื้อผ้าไหมต่อเชิงต่อลายเนาะค่ะ ต่อลาย ไปแขนเนาะค่ะแล้วก็ ตัวเสื้อก็จะมีต่อปากกระเป๋านะคะต่อลายแล้วก็ตัวสาบหน้านะคะก็จะ ทำให้มันมีความกิ๊บเก๋ขึ้นมานะคะ ค่ะก็ ลายก็จะประมาณนี้น่าจะทุกคนก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะลายนี้เป็นลายกำลัง ฮิตกันหรือยังไงนี่แหละเนาะค่ะ <laughs> ก็ฮิตกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะมีจุดไหนบ้าง ที่เราจะทำการสอยเนาะค่ะตัวเสื้อก็จะไม่มีอะไรมากก็จุดสอยก็มีอยู่ ชายนะคะชายแล้วก็ปลายแขน รังกระดุมสาบหลังนะคะสาบหน้า ไม่ต้องสอยเนาะเพราะว่าสาบหน้าก็จะมีรังกระดุมแล้วก็ติดกระดุมก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วนะคะ ก็จะมีโบข้างหลังเนาะค่ะ มีโบข้างหลัง แล้วก็แต่งด้วย ด้านบนบ่าหลังเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าใช้สีพื้นไปเลยมันเรียบเกินไปเนาะค่ะลูกค้าก็เลยต้องการให้เล่นลายให้หน่อยนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็จะ เป็นการแต่งลวดลายให้มันกิ๊บเก๋ขึ้นนะคะทุกคน ข้างหลังก็จะมีโบแล้วก็มีจีบทวีตนะคะ จีบทวีตด้านหลัง ค่ะอันนี้เขาเรียกจีบทวีตนะคะทุกคน จีบทวีต แล้วแต่ชอบนะคะบางคนก็จะชอบจีบเรียง นี่ก็จะเป็นด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ด้านในก็จะเอาไว้สอยเนาะ ด้านในเอาไว้สอย ค่ะ เป็นคอปีนแบบเรียบๆนะคะคอปีนนิดๆปีนนิดเดียวนะคะเพื่อให้ใส่สบายๆ ค่ะแล้วก็มาเริ่มสอยเลยเนาะจากก็เริ่มจาก ปลายแขนก่อนนะคะยายเทพจะกลับด้านในออกมาสอยนะคะ เราก็เริ่มต้นจากตรง ใต้ท้องแขนนะคะตะเข็บท้องแขน ค่ะสอยแบบง่ายๆเนาะค่ะสอยไปเลยเพราะว่า ชั่วโมงเร่งรีบเนาะค่ะ จริงๆอยากจะสอยฟันปลาเนาะเพราะว่า ผ้าก็ไม่เยอะก็เลยพับแบบ พับโค้งพับนะคะไม่ได้พับตลบ ก็จะสามารถสอยแบบฟันปลาได้ เล่นลวดลายนิดนึงนะคะแต่ว่าชั่วโมงเร่งรีบก็ ไม่ทันแล้วนะคะเพราะว่าสอยฟันปลาก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ อยากให้สวย ก็ต้อง มีเวลามันถึงจะสวยยิ่งขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราก็สอยตามปกติไปเลย สอยยังไงก็ได้นะคะสอยยังไงก็ได้ที่ ให้ทันเวลานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสอยไป จนสุดเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วจากปลายแขนเราก็มาสอย ชายนะคะเนี่ยค่ะ สอยชายเสื้อก็จะมีการเย็บแบบลบสาบนะคะเย็บแบบลบสาบ ส่วน ปลายแขนเราก็สอยให้เสร็จทั้งสองข้างเลยเนาะจ้ะ ค่ะก็จะถ่ายแบบรวบรัดตัดตอนเนาะชั่วโมงเร่งรีบเนาะค่ะกลัวว่าลูกค้าจะมาก่อน ก็เลย ถ่ายเอา ได้เฉพาะช่วงสอยนะคะช่วงเย็บนี่หมดสิทธิ์นะคะเพราะว่า เราต้องการให้งานเสร็จขึ้นมาเป็นตัวๆนะคะเพราะว่าลูกค้ามาจะได้เห็นว่างานเรา เสร็จแล้วนะคะ ก็ บางทีเขาก็อยากจะลองนะคะก็ ให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างก็ยังอุ่นใจนะคะ บางทีถ้ามายังเป็นชิ้นเป็นส่วนอยู่เลยเขาก็จะ <laughs> มีบ่นเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวลูกค้าใจเสียนะคะเราก็ต้องทำให้มัน เป็นรูปร่างขึ้นมาก่อน อย่างน้อยๆลูกค้าก็สบายใจว่าเรากำลังทำอยู่นะคะ ค่ะ ก็สอยไปเรื่อยๆนะคะจน สุดเลยด้านหนึ่งนะคะ ห่างกันประมาณ กระเบียดแก่ๆนะคะแต่ไม่ถึง เซนเนาะเซน ก็สวยกำลังดีแต่ว่าบางคนเขาไม่ชอบนะคะมันจะ เหมือนจะห่างก็ขยับเข้ามานิดนึงนะคะ เส้นอ่อนๆกระเบียดแก่ๆ ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะกำลังสวย ไม่ถี่จนเกินไปไม่ห่างจนเกินไปเนาะค่ะ นะคะเราก็สอยไปจนรอบเลยนะคะทุกคน ค่ะ ข้างนอกก็จะให้เนียนๆหน่อยไม่ต้องทะลุเยอะนะคะ ค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วเราก็ผูกปมให้เรียบร้อยเนาะค่ะเสร็จจากนี้เราก็สอยค่ะจุดต่อไป ก็คือรังกระดุมนะคะ ลายเขาก็จะแมทกันพอดีเลยนะคะแต่ละจุด ค่ะรังกระดุมเราก็ขีบก่อน ค่ะเราจะเริ่มจากข้างบนก็ได้เริ่มจากข้างล่างก็ได้เนาะค่ะได้หมด จะเริ่มจากด้านบนลงมาหรือจะเอาด้านล่างขึ้นไปก็ได้แล้วแต่เรานะคะสะดวกตรงไหนเอาตรงนั้นเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็มาเตรียมขีบเลยนะคะ รังกระดุมก็เหมือนกันเนาะค่ะแล้วแต่ บางคนก็ไม่ได้ชอบรูปแบบนี้ก็ได้เอารูปแบบอื่นก็ได้นะคะ นะคะเราก็ขีบเลยนะคะระวังจะเงียบเอาปาก รังดุมนะคะแยกออกให้ดีๆปลายกรรไกรคมค่ะเนี่ยค่ะให้เขา ขีบให้ขาดแล้วค่อยมาเจาะ ด้านในนะคะ เราก็กะให้มันพอดีพอดีกับรังกระดุม อย่าให้เลยนะคะถ้าเลยเราจะแก้ไขไม่ได้ ถ้าเราไม่แม่นหรือว่าเรายังไม่ชำนาญเราก็ค่อยๆขีบ ค่ะค่อยๆขีบไปทีละนิดค่ะแต่ถ้า ขีบเลยไปแล้วมันแก้ไขลำบากนะคะเราก็ค่อยๆขีบ ถ้าไม่พอเราสามารถขีบเพิ่มได้แต่ถ้าขีบเลยไปเลย แก้ยากค่ะ เพราะว่าถ้าขาดไปแล้วมัน เอาคืนไม่ได้หรือว่าแก้ไขยากเนาะ ขาดแล้วขาดเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็ขีบให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็มาทำการซ้อยเลยนะคะ ค่ะคราวนี้ก็จะเห็นแหลมๆหน่อยเนาะจ้ะ นะคะ ก็จะใช้ปลายเข็มตวัดเข้าไปนะคะให้เป็นมุม เราก็เริ่มซอยไปเลยนะคะตรงมุมก็จะเอาหนาๆหน่อยเนาะค่ะทีๆค่ะ เอาแบบว่าให้เขาอยู่แบบแข็งแรงสะกิดเวลาสะกิดผ้าด้านล่างเนาะค่ะแต่ว่าอย่า ให้ทะลุด้านนอกก็พอเนาะค่ะ สะกิดเยอะหน่อยแต่ห้ามทะลุนะคะ บางคนก็จะบอกว่าอุ้ยทำไม่ได้หรอกใจไม่เย็นพอ แต่ก่อนยายเทพก็เป็นคนใจร้อนนะคะทุกคน เป็นคนใจร้อนเป็นคนขี้โวยวาย <laughs> เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ ลมพัด มาก็ ไปตามลมนะคะแต่ว่าพอมาทำงานผ้าแล้วมันสามารถทำให้เรา นิ่งขึ้นใจเย็นขึ้นมีสมาธิมากขึ้น แล้วก็จะไม่หวั่นไหวกับอะไรทั้งสิ้นนะคะก็คือ เขาเรียกอะไรนะมีอะไรมากระทบเราก็ยั้งคิดยั้งทำนะคะยั้งคิดยั้งทำ ทำไมถึงยั้งคิดยั้งทำเราก็จะทำอะไรเราก็ยั้งก่อนจะคิดอะไรเราก็ ฟังอะไรมาเราก็ยั้งก่อนเนาะค่ะเราจะไม่ด่วนสรุปเนาะค่ะ เราจะเป็นหูเขาเรียกอะไรหูทวนลมค่ะ <laughs> หรือว่าหูหนัก หูหนักคำว่าหูหนักนี่หมายความว่า อย่าหูเบานะคะอย่าหูเบาใครเล่าอะไรมาก็เฉยไว้ก่อนฟังไว้ก่อนเนาะค่ะบางที ใครเล่าก็ไม่มีใครหรอกค่ะก็จะมีแต่ลูกค้านี่แหละบางทีบางครั้งก็ มีเรื่องเล่าโน่นนี่นั่นนะคะเราก็ฟังเรามีหน้าที่ฟังเราก็ฟังไป ค่ะส่วนใหญ่คนเย็บผ้ามักจะเป็นคน เขาเรียกอะไรนะเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะค่ะ มันเป็นโดยอัตโนมัติเนาะค่ะแต่ก่อนยายเทพก็เป็นคนไม่ชอบฟังนะ <laughs> ไม่ชอบฟังแต่ชอบพูดแต่พอมาทำงาน มารับผิดชอบงานเรื่องงานผ้านี่ ก็จะเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดแล้วบัดนี้เนาะค่ะ เราฟังอะไรเราฟังความคิดเห็นของลูกค้าบางทีเขาอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้ ค่ะเราก็ต้องฟังเขาให้เข้าใจ ถ้าเราฟังไม่เข้าใจ หรือเราจะไปพูดมากกว่าเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเอาความคิดเห็นของเขามา ใช้ประกอบในการทำงานของเราเนาะค่ะ ถ้าเราพูดมากไปบางครั้ง แทนที่เขาจะว่าเล่าให้เราฟังไม่ใช่แล้วเขาก็ไม่เล่าแล้วนะคะหมายความว่าเล่าเรื่องงานเล่าเรื่องอะไรนี่แหละบางคนเขาก็ อาจจะอยากจะแสดงความคิดเห็นหรืออาจจะอยากจะบอกเอาแบบนี้เอาแบบนี้นะชอบไม่ชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้เนาะค่ะเราจึงทำ หน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือรับฟังเนาะค่ะรับฟังว่าลูกค้าต้องการอะไรต้องการแบบไหนเนาะค่ะ บางครั้งเราพูดมากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะจ้ะ มันจะทำให้เสียงานเสียรูปงานเลยเนาะค่ะ ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดีเราจะได้ ความรู้อีกเยอะเนาะค่ะเพราะว่า เขาก็จะเล่าจะบอกนะคะเรื่อง บางครั้งเป็นเรื่องของ นอกจากงานก็มีนะคะเป็นเรื่อง รอบตัวนะคะบางครั้งก็สามารถทำให้เราได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ บางทีบางครั้งก็อาจจะเป็นประสบการณ์งาน ในที่ทำงานเขาก็อาจจะมี จะใส่ สมมติว่าเขาจะใส่ไปออกงานอย่างเงี้ยเขาก็พูดโยงเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เขาจะเอาไปทำอย่างนี้เอาจะไปใส่ เวลาเสร็จจาก สมมุติเขามี ถวายอาหารเช้าภัตตาหารเช้าพระอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็จะเป็น งานอะไรที่ต่อจากนั้นเขาก็จะเล่าให้เราฟังเนาะค่ะ เราก็จะได้รู้ว่าขั้นตอนงาน ในการงานเขาจะใส่ชุดนี้จะใส่ ตอนตักบาตร อีกชุดต่อไปก็จะใส่ใน ขั้นตอนต่อไปอะไรแบบนี้นะคะเราก็จะได้รู้นะคะว่าอ๋อ คือมันทำให้เรารู้ไปโดยปริยายนะคะโดยที่ บางครั้งความรู้มันอยู่รอบตัวเราแต่ บางครั้งเรามองข้ามนะคะเรามองข้ามเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ เขาเรียกสิ่งเล็กๆแต่เราไม่สามารถเข้าใจได้นะคะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะค่ะ ส่วนใหญ่เวลาคุยก็จะคุยเรื่องงานแล้วก็ ประกอบกันเนาะค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการจะเอา เสื้อตัวนี้จะใส่เช้าหรือเสื้อตัวนี้จะใส่ช่วง บ่ายช่วงเย็นอะไรก็ว่าไปเนาะบางคนออกงานเขาก็จะมีหลายที่นะคะก็จะ ว่าไปตามเหตุการณ์เนาะค่ะ ค่ะเราก็สอยไปตรงมุมแล้วก็จิกให้หนาหน่อยเนาะค่ะ จิกให้หนาหน่อย เพราะว่าเขาเป็นมุมแยกนะคะ แล้วก็เป็นผ้าไหมด้วย แล้วก็ต้อง จิกให้หนาหน่อย เนี่ยค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือรังกระดุมของผ้าไหมตัวนี้นะจ๊ะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขาใช้ผ้าลายมาทำเป็นรังกระดุมนะคะ ส่วนสาบก็จะเป็นผ้าพื้นก็อาจจะมองแบบ หลอกแหลกหลอกแหลกหน่อยเนาะจ๊ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ